ไป สินอนสบายเฮาโลดบัดนี้
เป็นไงพ่อ
โอ้ยก็ซ้อมธรรมดานี่แหละครับปกติตามบ้านนอกนี่แหละแต่ว่าก็เต็มที่อยู่เต็มที่ปกติ
อืม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกไฟต์
เหมือนเดิมทุกไฟต์
ทำมาเต็มที่เต็มถัง
ครับ
อืม
สี่ไฟต์ล่าสุดนี่เก่งมากเลยไร้พ่าย
มัน มันมันอยู่กับตัวมันไม่ไม่ได้อยู่กับพวกผมมันอยู่กับตัวมันมันจะชกเป็นยังไง
ครับ วินัยดี
ตอนนี้มีไม่ได้เลยนี่
มื้อนี้มีอัดฉีดบ่ล่ะ
อยู่ที่ผมมีอยู่ดิ
สองหมื่นมั้งครับ
สองหมื่นพี่เจี๊ยบให้บ่ มื้อนี้พี่เจี๊ยบมาบ่
น่าจะมาก
น่าสิมาสองหมื่นเรียนหนังสืออยู่บ่หม้องล่ะ
เนี่ยครับ
เรียนปีหยังล่ะมื้อนี้
ปีสองครับ
ปีสองเอกอิหยังลูก
วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
วิทยาศาสตร์การกีฬา ปีสองมหาลัย
มหาลัยการกีฬาแห่งชาติมหาสารคาม
สารคาม
ต้องมีวินัยตัวบ่มีวินัยจั่งใดมันก็มีวินัยกว่าหมู่แหละหมดไข่
เคยเจอกันบ่หม้องล่ะ
ตัวมีแต่ขี้คร้านเนาะมีแต่บอกยากเนาะ
บ่เคยเจอกัน
แม่น
ฝากหยังถึงแฟนมวยไทยเจ็ดสีเนี่ยล่ะมื้อนี้ชกเป็นคู่เอกครั้งแรกที่เป็นช่องคู่เอกเนาะ
นี่
ครับ ครับฝากเชียร์
อ่า
ว่ามันไปอยู่เฮียนเดียวเด้อ
เต็มที่ครับตอนบ่ายครับ
เต็มที่แน่นอน
แต่กี้ก็อยู่ถามเสียงว่าอยู่นั่นนี่จังว่ามื้อนี้ไผสิบ่ได้ไปกินข้าวอยู่หั่น บักปั้นก็แม่นบัก บักปั้นบักไอ้เด็ดดวง